ฟลอยด์ยักไหล่รีแมตช์แม็คเกรเกอร์คาเนโลหาเงินล้านโคตรง่ายจะกลับไปต่อยทำไม ฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ จูเนียร์ซุปเปอร์สตาร์นักมวยชาวอเมริกันประกาศไม่สนใจรีแมตช์กับคอนเนอร์แม็คเกรเกอร์หรือซาอูลคาเนโลอัลวาเรสชี้ไปทำอย่างอื่นหาเงินล้านได้ง่ายกว่า the money สร้างกระแสให้ชื่อตัวเองอยู่ในความสนใจอยู่เสมอโดยเฉพาะการชก fight ข้ามวงการที่ผ่านมาทั้งแม็คเกรเกอร์กับเทนซินนาซึกาวะซึ่งชนะได้ทั้งคู่พร้อมกอบโกยเงินมหาศาลก่อนหน้านี้ออสการ์เดลาโฮยาตำนานสุดหล่อแห่งวงการมวยและผู้จัดการของอัลวาเรสรวมถึงไอริสจอมโวแม็คเกรเกอร์แสดงความเห็นให้ฟลอยด์เมย์เวทเธอร์เลิกต่อยมวยโชว์แล้วกลับมารีแมตช์ด้วยกันกระนั้นซุปเปอร์สตาร์วัย 42 ปีบอกไม่สนใจนักชกผู้ไร้พ่ายตอบกับสื่อว่าดูเหมือนทุกคนอยากรีแมตช์กับผมแต่บอกเลยไม่มีใครเอาชนะผมได้สักคนคุณน่าจะรู้ดีอยู่แล้วใครๆก็พูดแบบนั้นแต่ไม่มีอะไรต้องห่วงหรอกผมทำเงินได้เป็นพันล้านก็น่าจะรู้ดีเช่นกันฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ จูเนียร์กล่าว